สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้ในสวนของเราค่ะ เดี๋ยวมีคำว่าอะไรบ้าง เริ่มต้นจากตัวแรก อันนี้คือไม้ประดับ ไม้ประดับ garden tree ต่อไปกระถางต้นไม้ เราเรียกว่า flower pot flower pot แนวพุ่มไม้แบบนี้นะคะ hedge ฝักบัวรดน้ำ watering pot แปลงปลูกผัก vegetable plot ตัวนี้นะคะไม่อ่านว่า veget นะ อ่านว่า vegetable ออกเสียง vegetable plot ปุ๋ย fertilizer ยาฆ่าแมลง pesticide ยากำจัดวัชพืช herbicide อันนี้ฆ่าแมลง อันนี้กำจัดวัชพืช พุ่มไม้ bush เครื่องตัดหญ้า lawn mower เปลยวน เปลที่แขวนแล้วไว้นอนอันใหญ่ๆนะคะ เรียกว่า hammock บุ้งกี๋ hut กรรไกรตัดเล็มกิ่งไม้ pruning shears สายยาง hose pipe กรรไกรตัดหญ้า grass shears สามง่าม เป็นแบบนี้ garden fork มันจะเหมือนส้อมนะคะ เขาเลยเรียกว่า garden fork เสียมพลั่ว spade เสียมมือ trowel จอบ hoe ขวาน axe แล้วก็คราด เรียกว่า rake ค่ะ หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนเรื่องของคำศัพท์ในสวนนะคะ ก็ไปฝึกฟังซ้ำๆจะได้จำได้ค่ะ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แล้วไปเจอกันใหม่ในครั้งหน้าว่าจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องอะไร รอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ